อ๋อโอเคครับสวัสดีครับตอง
ครับสวัสดีครับ
อ่ะว่าไปเลยครับชอบเรื่องไหนยังไง อยากพูดถึงเรื่องไหนจัดไป
ถ้าพูดเรียงเรื่องเนาะมันก็จะ อย่างแรกก็ใส่เลือดแม่น้ำโขงเอออันนี้เซอร์ไพรส์
อืม เออ
คือแบบ คิดไว้ว่าส่งเปิดมาปุ๊บอ๋อสารคดีไทย PBS
เออเออเออ
แต่พอดูไปเรื่อยๆผมชอบเรื่องเกี่ยวกับ พอมันดูไปเรื่อยๆเอ้ยมันก็เกือบจะเป็น observer documentary
อืมอืม
คือเหมือนไปสอบชีวิตเขาแล้วก็ไปไล่เรียงเรื่องแต่สิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือ
อืม
เสน่ห์เรื่องนี้คือเราไปดำดิ่งกับตัวชาวประมงแต่ทีเนี้ยคือมันไม่มีเส้นเรื่องแต่กลายเป็นว่าเราได้มาลุ้นกับว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ปลาวะ
อืม อืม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 
ซึ่งตรงนั้นน่ะมหัศจรรย์มากแล้วยิ่งเราดูไปเรื่อยๆเท่าไหร่มันก็จะมีเทคหรือข้อมูลบางอย่างเผยมาเรื่อยๆอะจนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเหมือนเสน่ห์ว่ายิ่งเราดูไปเท่าไหร่รู้สึกยิ่งเห็นบางอย่างที่ทับถม
อ่า อืมอืม
ของข้อมูลทำให้เห็นว่าชีวิตเขาเนี่ย ปูเรียบเนียนคือทับเท็กซ์หมดเลยแต่ทำให้รู้สึกว่า
อืมอืมอืม
มันดูเหมือนมีอะไรแต่จริงๆอ่ะเขาได้รับมาหมด
อืม อ่า
พอจนถึงช็อตสุดท้ายอะที่มันแบบว่าเป็นโดรนเนาะ drone shot แล้วเห็น
โหโหดมากโหดมาก
พื้นที่แบบ โหดมากโหดมากคือแบบถ้าคุณถ่ายไม่ทันมันจะไม่ได้ช็อตนี้
อืม
ปรากฏคุณได้ถ่ายก่อนก็เลยงงๆอยู่ว่าแรกๆมันบอกว่าหนังถ่ายแบบหนึ่งเดือนก่อนหนึ่งเดือนก่อนอะไรวะมึงไม่ได้ปูให้กู แต่พอดูไป
หนึ่งเดือนก่อน
ใช่ใช่มันที่มันเผยใช่ใช่ใช่ฮะแต่มันไม่ได้บอกว่าหนึ่งเดือนก่อนเขื่อนเปิดบอกว่าหนึ่งเดือนก่อนเลยงงว่า
เขื่อนเปิดปะ เออ อ๋ออ๋อ อ่าอ่า อืม
มันเกี่ยวอะไรกับปัจจุบันวะ
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าหนึ่งเดือนก่อนอะไรปรากฏอ๋อก่อนเขื่อนเปิด
อืมอืม
จนมันเหมือนกับหนังลึกลับประมาณหนึ่งอะฮะจนเราไม่รู้ว่าเอ๊ะหนึ่งเดือนก่อนอะไรวะจนข้อมูลเรื่อยๆว่าอ๋อมันเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเขื่อนจะมาเกี่ยวกับว่าจีนเนี่ย
อืม อืมอืม
จะมาปิดเขื่อนประมาณ11เขื่อนและเขื่อนใหม่ล่าสุดก็จะเป็นเขื่อนที่ดักตรงนี้
อืม อืมอืม
คือเราไม่รับรู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
จนกระทั่งเราเห็น side effect ตอนสุดท้ายแบบมันปังมากๆจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยสารคดีเรื่องนี้มันอยู่ ความมหัศจรรย์ของมันอยู่ที่ความทันเวลา
อืมอืมอืม
ซึ่งมันสามารถถ่ายแบบก่อนหน้านั้นเขาจับปลาได้น้อยลงจนกระทั่งแบบว่ามันแห้งเหือดจนเราตกใจอะครับ
อ่า
เฮ้ย side effect มันแรงขนาดนี้เหรอวะ
อืมอืม
เสียดายนิดเดียวตรงที่ว่าพอมันมีเฉลยปุ๊บแบบแล้วสุดท้ายว่าสุดท้ายนี้มันเกิดอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม
แบบอ้ายแทนที่มันจะไปแบบ ซ่อนไว้ใต้พรมให้มันสวยๆอ่ะให้รู้สึกว่าชีตมันโดนทับถมจนกระทั่งแบบเกิด
อืมอืม
side effect ของความว่า คนทั่วไปอ่ะที่แบบว่าโดน side effect ของการแบบเสื่อมเขื่อนสร้างแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อืมอืม
มันหายไปพร้อมๆกับว่าเห็นไหมพออย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แบบอ้าวเสียดายแต่เสน่ห์คือซ่อนใต้พรมอะครับ
อืม อืมอืม
กับการจับปลานี้
อืม
พอมันผมสังเกตได้เลยว่าในโรงอ่ะตอนที่จับปลาได้นี่คือแบบ
เออ
หุยอ่ะหุยอ่ะแล้วก็หุยด้วยแบบหุย
เออเออ
หุยปลาตัวใหญ่มากแต่ปลาแค่ตัวเดียว ขนาดข้อความบอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะจับปลา ปกติชาวบ้านจับได้แค่สองตัวนี่คือจับได้สามสี่ตัวเขาบอกว่านี่คือเซียนหมู่บ้านอยู่แล้ว
อืมอืม
พอเราเห็น side effect ตอนท้ายเรารู้สึกว่า มันสำคัญจริงอะการถ่ายอะไรก่อนอะแล้วเมื่อคุณตาถ่ายตามระดับเหตุการณ์ได้แล้วก็จะมาถึงตอน side effect จริงอะมันจะ peak มากซึ่งมัน peak จริงฮะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นสายเลือดแม่น้ำโขงเนี่ย
อืม
มาเรื่อยๆเรียงๆแต่ว่า side effect แรงมากตอนสุดท้าย
อ่า
อันนี้ข้อดีสุสานใต้ดิน
อืม
เหมือนคือแบบสมมติว่าปิดเครดิตอะ
อืม
กับตัดช่วง end credit ออกอะ
อืม
เพราะว่ามันจะมีสูงงอกๆเนาะถ้าตัดออกได้อะแล้วบอกว่าเนี่ยหนังผู้ใหญ่ทำผมเชื่อนะ
อืม
เพราะว่ามันมีความนิ่ง
อืม
ข้อดีมากๆของนี่คือความนิ่งกับการใช้ sound ละเอียด
อืม
จะเรารู้สึกว่าบรรยากาศมันสร้างเราอารมณ์คนดูอะมันจริงไม่ได้เร้าหรอกแต่มันก็เร้าแหละ มันเร้าในแง่ของการ sound สามารถสร้างโลกของตัวละครได้แบบชะงักชะงักเลย แล้วเราทำให้เห็นว่า คนแก่อนุรักษ์นิยมอะที่แบบว่าพยายามจะล้างบาปจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา แล้วน้องอ่ะน้องนักศึกษาเนี่ย research มาดีอ่ะ
อืม
ทำให้เห็นเลยว่าเฮ้ยอะไรบ้างที่สามารถควรใช้ จะรู้สึกว่าเนี่ยคือตัวอย่างหนังว่าถ้าหากคุณอ่ะ research ละเอียดหรือรู้จักวัตถุดิบที่ใช้มากพอ มันจะเกิด side effect ในหนังแบบนี้ได้เยอะ โดยเฉพาะเรื่อง sound ชัดเจนมากว่าเรื่องนี้ น้องเก่งจริง ตอนจบนี่จำได้เลยว่าตอนที่ดูที่งานพี่ครับเนี่ย ขนลุก
อืม
มาดูรอบนี้แบบ เจ๋ง
อืม
จนรู้สึกเลยว่าต้องพาเพื่อนมาบอกว่าเพื่อนมาเพื่อนก็บอกขนลุก
อืม
รู้สึกเลยเรื่องนี้ต้องดูโรงจริง เพราะว่า sound ละเอียดมากจะรู้สึกว่ามันสร้างป่าสร้างโลกได้เลย
อืม
ถ้าไม่ได้ดูอะแล้วดูจากคอมพิวเตอร์ผมว่าไม่น่าได้ใส่เอฟเฟกต์เท่านี้
อืม
อันนี้ข้อดีนะครับ
อืม
เพราะว่าพูดเยอะไปแล้วเพราะผมเคยเขียนคอมเมนต์เรื่องนี้ <laughs> สูญหารหนังมอผมจบเลย
น้องตะ
หนังตาผมเคยใช้คำว่าคือคำนี้ผมใช้บอกบ่อยมากคือเป็นหนังมหัศจรรย์
อืม
ทำไมมหัศจรรย์เพราะว่าเป็นหนังเกี่ยวกับการตามหาเพื่อน
อืม
คือถ้าเป็น plot narrative ทั่วไปแบบ ถ้าเป็นแบบหนังเล่าเรื่องธรรมดาแบบจ้างนักแสดงมาเล่นมันจะไม่เอฟเฟกต์หรอก
อืมอืม
แต่นี่มันเกิดขึ้นจริงได้อะ
อืม
ไอการเกิดขึ้นจริงของมันอะทำให้เรารู้สึกเป็น magic
อืม
เพราะเราไม่นึกไม่ออกเลยถ้าหากว่าไม่เจอเพื่อนมันจะเป็นเส้น narrative แบบไหน
อืม
แต่พอมันเจอปุ๊บแบบ นี่มันหนังสูตรในเวอร์ชันสารคดีทั้งที่ผู้กำกับไม่ได้เตรียม
อืมอืม
มันเลยทำให้เฮ้ยมันชะงักแต่ที่ชะงักมากกว่าคือการถ่าย
อืมอืม
ถึงแม้จะเป็น handheld อะแต่ handheld มันอะค่อนข้าง narrative เลยอะ
อืมอืม
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการ off screen แบบเราไม่เห็นหน้านะแต่เรารู้สึกได้ว่าความรู้สึกของคนถ่ายไม่ รู้สึกเลยว่าความรู้สึกมันคงจริงอะ
อืม
จนกระทั่งแบบผมมั่นใจปุ๊บก็โชว์หน้าเลยรู้สึกว่าเฮ้ยบางอย่างมันเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ก็ตั้งใจก็ไม่รู้แต่รู้สึกได้ว่ามันเป็น magic ทำให้เรารู้สึกว่า หนังมันมีมนต์บางอย่างรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่กับตรงนั้นได้ ส่วนหนึ่งเพราะเนื่องจากว่ากล้องมันถ่ายแบบบุคคลคนที่หนึ่ง
อืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนเราตามกับเขาด้วยเหมือนเราตามหาเพื่อนด้วย
อืมอืม
พอเราเจอปุ๊บอะเรารู้สึกแบบฮอแต่ฮอเสร็จแล้วไงอะ
อืม
แต่มันทำให้รู้สึกว่ามันเกิดธีมได้
อืมอืม
ไอ้ฮอแล้วเกิดธีมได้เนี่ยมันมหัศจรรย์มากปกติสารคดีมันไม่ได้ฮอแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
มันเลยทำให้รู้สึกว่าสูญหาเป็นสารคดีที่มหัศจรรย์ในแง่การเล่าเรื่องและการถ่าย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าได้มาดูรู้สึกเลยว่ามันจับใจได้ง่ายทั้งที่แบบมันไม่ได้ปูมาอะไรขนาดนั้น
อืม
อันนี้ข้อดีของมันเส้นทางที่ต่างนี่แปลกอะ <laughs> ไม่แปลกหรอกมันคือเหมือนอะไรนะเหมือน คือหนังมันเล่าเรื่องแบบ split screen นะครับเรื่องฝ่ายชายฝ่ายหญิง
อ่า
สุดท้ายคอนเซ็ปต์มันก็แค่แบบว่า
มาเจอกัน
ก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วมากระทบกระทั่งแล้วจบ
อืม อืม
อารมณ์แบบว่าเหมือนดูฉากเปิดรอนรอละลันแล้วจบ <laughs>
อืมเออ นึกว่าจะมีอะไรต่อจากนั้นแบบกำลังอยากรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเออ
ใช่ ใช่พอมันจบเราก็จบกันนี่เสียดายแต่ว่าการใช้ split screen มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่เล่นยาก
อืมเสียดายเสียดาย อืม
ถ้าน้องกล้าเล่นมากกว่านี้มันจะดีแล้วหรือเชื่อมเส้นเรื่องแต่ละอันน่ะได้จะดีมาก
ใช่ อ่าอืม
นะฮะเอาแค่นี้พอนึกไม่ออก โอ้แสงเรืองบนท้องฟ้าจริงๆเป็นหนัง
อืม
mainstream ที่ถ่ายอินดี้แต่ค่อนข้างชัดเจน
อืม อ่า
อันนี้ต้องใช้คำนี้ดีกว่าเพราะมันชัดจริงๆและเป็นของมหาลัยส่งจบหรือเปล่า
อ่าฮะ เป็นของลาดกระบังครับ
รัฐบาลใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าบอกเป็นของรัฐบาลแต่ประเด็นคือถ่ายได้ขนาดนี้แล้วเล่าเรื่องแบบนี้ก็พอโอเคเพราะมันเล่าเรื่องของ colorist
อืม
ถึงแม้ว่าตัวเจ้ามายเจ้าบอสเนี่ยเราค่อนข้างไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ <laughs> มาดูเหมือนนักเรียนส่งจบแล้วก็มามึงเล่นให้กูหน่อยอะไร
<laughs> อืม
แต่ว่าข้อดีของมันคือเป็นหนัง mainstream ที่ค่อนข้างดูง่ายของการแบบมึงไปดูง่ายโชว์ฟ้าไหมฉากดีที่สุดของมันคือฉากที่
อืม
ไปเล่นกับหลานแล้วภาพเป็นสีตามที่หนังเขียนอันนี้คือแบบว่าคุณเข้าใจธีมแล้วว่ามันจะเล่าอะไร
อืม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  อ่า
บางครั้งสิ่งที่เราเห็นไม่เท่ากับจินตนาการที่คุณคิด
อืม
โอ้ดีนะที่มันไม่ได้ใส่เทคมาตอนท้ายไม่งั้นแบบ ดีแล้วไม่ใส่ดีแล้วมันเพราะฉะนั้นเป็นหนังดูง่ายครับดูง่ายแต่ถามว่าชิงไหมก็ขอดูก่อน
อืม อืมอืม
หนังโหดเยอะ
อืมอืม
หนังล้มคณะผมต้องพูดไหม
ไม่ต้องก็ได้ แล้วแต่
ผมพูดแล้วไงเดี๋ยวมาตาไปพูด
วิดีโอคอมเมนต์เดี๋ยวเรา
อ๋อโอเค
ไม่มีกติกาเลยครับอยากพูดเรื่องไหนก็พูด
นะ พูดนิดนึงก็ได้หนังล้มคณะมันมี3เวอร์ชัน
เออ
แต่เวอร์ชันที่มาคือเป็นเวอร์ชันพรีเมียมที่มาแรกๆ
อืม
เหมือนเอามาแบบถ้าสำหรับเราเราเรียกว่าเวอร์ชันขายได้ทุน
อืมอืมอืม
เพราะมันเห็นเส้นเรื่องชัดเจน
อืม
แรกๆเราก็เห็นว่าเป็นตัวละครโปรดิวเซอร์แหละกับมหาลัยที่แบบว่าสอนนักเรียนจนกระทั่งนักเรียนอยากจะพูด space บางอย่างเงี้ยแล้วก็จบไม่มีผู้ใหญ่เลยอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ
เออเออเออ
มันเป็น network เวอร์ชันเด็กเด็กอยากประกาศกร้าวตัวเองแล้วก็จบ
อืม
<laughs> แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเป็นเด็กประกาศกล่าวฮะเด็กยังไม่ทันได้ fight ผู้ใหญ่เลยมันเลยทำให้พลังมัน drop
อืมอืม
แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือโลกของเด็กที่อยากจะพูดจริงๆ speaker เด็กอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่มันก็ได้แค่นั้นไงก็เลยรู้สึกว่าถ้ามัน
อืม
motivate ได้จะมากกว่านี้แต่ผมรับรองได้ว่าถ้าคุณได้ดูเวอร์ชันครึ่งชั่วโมงกว่า50นาที
อืม
คุณจะเปลี่ยนอันตรงนี้เลย
อืมอืมอืม
เพราะโลกมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าแนะนำ50นาทีดีกว่า
อืมอืม ครับ
นะครับต่อมาหนังสือเดินทางหายหนังเรื่องนี้หายเราเลยไม่ได้ดู
อืม
มันเลยมาเป็นอีหนีรถติด <laughs> อันนี้ไม่ต้องพูดนะแต่พูดนิดนึงก็ได้มันเป็น
เออ
MV ที่เอามาเต้นๆแล้วก็จบอะครับ
เป็นวี จบ
สำหรับคนที่ชอบอะไรกวนๆประสาทนิดๆหน่อยๆนะอาจจะชอบแล้วก็จบจบแล้วจบกันนะ
อืมเออจบแล้วจบกันจริงๆอ่า
ขอแค่นี้แหละครับ ห้วงยามแห่งความพ่ายแพ้นี่ผมเคยเขียนอยู่ว่า
อืม
ชอบตรงที่ว่าน้องอุตส่าห์ไปค้นวรรณกรรมแบบรุ่นแบบบุปผาชนอะมาใช้
อืม อืม
แล้วก็ค่อนข้างเล่าเรื่องได้ค่อนข้างดีแต่น้องติดความเก่าตามวรรณกรรมไปด้วย
อืมอืมอืม
มันเลยทำให้รู้สึกเหมือนเราดูหนังเก่าอะแบบว่ายุค30
อืม
40เงี้ยแต่ว่าประเด็นคือเมื่อมันมาอยู่บริบทปัจจุบันมันจะกลายเป็นความว่าเชยแต่ว่าสำหรับผมอะ
อืม
ถ้าน้องปรับนิดนึงให้เป็นบริบทปัจจุบันหน่อยมันจะเข้ามาก
อืมอืม
จริงๆอะหนังเรื่องนี้มีของดีหลายอย่างถ้าน้องจัดสรรดีทำให้หนังนี้ดีขึ้นได้เลยนะฮะ
อืม
แต่เนี้ยดีรอดูก้าวต่อไปน้องว่าน้องจะเอาเรื่องไหนมาอีก
อืม อ๋อ
ได้ข่าวน้องอ่านเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ต่อมาหัวใจทองคำผมต้องพูดเวอร์ชันไหนอ่ะ
อยากเอาไหนเอาไหนก็ได้เอายาวไปเลยแล้วกันมาปนๆกันไป
ขอปนเลยแล้วกัน ขอปนแล้วกันหัวใจทองคำพี่โดมได้ดูเวอร์ชันสองอันเลยเนาะ
หนังต้องดูทั้งสองอัน
คือจะเห็นได้ว่าตอนจบมันไม่เหมือ
อืม
นกันอันนึงเหมือนเอามาขายนายทุนอะ
เออ
เหมือนนายทุนแบบนายทุนอุ้ยเราจะทำหนังแนวนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นแบบนึงแต่ว่าพอเราได้ดูเวอร์ชันยาวแขกรับเชิญเยอะขึ้นคือแรกๆตอนโปสเตอร์ที่เราเห็นอะจะมีแม่ชีมีทั้งอะไรนะมีแอดคาราบาว
อืม อืม แอดคาราบาวมีคุณวิกรม
มี คุณวิกรมแรกๆไม่มีไงเวอร์ชันสั้นคุณวิกรมกับแอดไม่มาแต่พอได้ถูกปุ๊บมีแอดมีทั้งแบบ
ใช่ใช่ เออ
คุณวิกรมขายหนังสือด้วยนะคิดถึงเลยคิดถึงแม่เลยซึ่งแบบโอ้ทำให้เราได้เห็นแล้วว่า
อืม อืม
mindset ของคนทำน่าจะมาจากโจทย์แบบไหน
อืม
ทั้งเรารู้สึกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้จริงๆอ่ะเป็นหนังที่ กึ่งกึ่งเขากึ่งกึ่งกึ่ง mainstream อะ
เอออืม
ถ้าจัดดีมันน่าจะสนุกอะแต่พอมันอยู่กึ่ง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 จริงๆมันเลยทำให้รู้สึกว่า
อืมอืม
หนังจะเล่าอะไรนะขออีกรอบ <laughs> คือมันเบี่ยงไปเบี่ยงมาจนเรามาขำกับอีตามลายทางมันอะไม่ใช่ขำแบบหุยตั้งใจให้ขำอะแต่มันคือขำแบบอีหยังวะของมึง
เออ เออเออเออ เออเออจริงจริง
แต่ชอบมากตรงที่ว่าบางอันอะไอความผิดที่ผิดทางมันสนุกตรงที่ว่าอย่างเช่นแบบถ่ายแม่ชีเป็นตัวบอกตีมนะฮะแล้ว
อืม
น่าถ้าให้รางวัลได้อยากให้ชิงรางวัล support actor <laughs> ดีมากอะมาแต่อันอะแล้วบางแสงนี่ขอโทษนะฮะจัดแสงแบบปกติ
เออ
low key ก็สอนไงว่า low key อะจะสอนให้เกิดความ
เออ
dramatic อะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏ low key เรื่องนี้พอทำกับแม่ชีว้าย Godfather มาก ที่บอกเพื่อนเลยว่าทำไมหนังมันดู Godfather คือแบบแม่ชีไม่สมควร Godfather ขนาดนี้นะด้วยความที่แบบว่าเขาว่ากันว่านะถ่ายผ่านแสงไง
อ่าอ่า
ชุดขาวถ่ายผ่านแสงดำแม่งก็ dramatic แล้วอะ
อืมอืม
พอแบบแม่ชีอยู่ในที่มืดอีกแบบอีนี่หนังผีแล้วแต่เป็น Godfather แทน ก็เลยบอกแม่ชีน่ากลัวมากมากกลัวกว่าพัสดีในเรื่องอะ
เออ
แต่ข้อดีของมันมากๆที่ผมรู้สึกว่าจริงๆหนังไทยน่าจะมีอย่างนี้หน่อยคือประเภทของการลงทัณฑ์ในคุก
อืม
ปกติเราไม่เห็นลงทัณฑ์เยอะขนาดนี้นะ
อืมอืมอืม
เรื่องนี้เราได้เห็นแบบระดับมีการไต่ระดับแบบอุ้ยถ้าไต่ขนาดนี้มึงตัดเส้นเรื่องตอนปู
อืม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 
background ตอนเด็กมาเล่าตอนคุกก็ได้อะ
อืม
ถ้าเล่าตรงนั้นแซบแน่คนรู้สึกได้เลยว่าคุณจะไต่เต้ายังไงให้แบบว่าออกจากชนชั้นของคุณอะจนกระทั่งแบบว่าชนชั้นนำบอกว่าคุณอยู่ได้อีกนิดนึงคุณชูสามนิ้วให้ไม่ใช่
อืม อืมอืมอืม อืม
คือแบบหนังไม่ได้ขนาดไงเพราะมีแม่ชีมีพี่แอดอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้อย่างเงี้ยนายทุนอาจจะต้องแบนขายจีนด้วยอ่ะเพราะมีนักมวยจีนกูต้องแพ้นายนักมวยจีนแต่กูชนะนักมวยญี่ปุ่นได้งง
เออ เออเออเออ อืมใช่ เออ เออเออ
แล้วแม่ชีต้องบอกธีมด้วยเหมือนกูดูหนังเลย ซึ่งแบบสุดจริงๆอ่ะคือนั่งดูก็นั่งขำได้ยินเสียงหลายคนขำพี่ดองก็ขำอ่ะ
อืมอืม อืมขำอย่างหัวเราะอย่างความชั่วร้าย
จริง ของชั่วร้ายจริงใช่ถ้าเราไม่ชั่วเราไม่ขำมันหรอก
อืม
นะครับอธิษฐาน MV
MV ก็
ก็นะครับเอาไปสอนเด็กได้ว่าวิธีการใช้กราฟิก match cut ตัดยังไง นี่หน่อยใช้มือ
อืม
ตัดปุ๊บจบแล้ว
อืม
<laughs> ไม่มีอะไรติดหัวเลย
เออ
อนาคตเหมือนหนังขาย
ก็
อะไรนะขายโฆษณาแล้วบอกว่าโฆษณาองค์กรว่าเนี่ยนะชีวิตผมเนี่ยมันเลื่อยเปื่อยมากเลยแต่วงเล็บขอโทษเหมือน
อืม
stereotype เหมือนกับว่า stereotype ว่าคนอ้วนมีอันจะกิน
อืมอืมอืม
แล้วก็สั่งของเยอะนะจะรู้สึกว่าอันนี้คือแบบไม่มีอนาคตหรอวะแล้วทุนมาจากไหนแล้วใครเป็นคนแล้วการถ่ายนี้มันมีทุนหรือเปล่าวะ
อืม
จนเรารู้สึกว่าเอ๊ะระบบทุนนิยมมันสามานจังวะ <laughs> คือคิดนอกตัวหนังไปเลยจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะสรุปหนังมันเล่าอะไรนะสุดท้ายบอกว่าอ๋อไม่ว่ายังไงกูก็ต้องแบบ
เออ เออเออเออ
ชีวิตคุณแหละต้อง realize
อ่า
ใช่สิก็มึง realize ขนาดอยู่ในจออ่ะจะรู้สึกว่าการถ้ามองขึ้นแบบกดอะไรนะ การท่องเที่ยวไทยอ่ะไม่ก็แบบว่าสสสกูก็เชื่อจริงๆอ่ะจริงด้วยอี
อืม
Heart of Gold ก็ควรเป็นสสส
อืมอืม
ต่อต้านยาเสพติดอะไรเงี้ย
เออ
ขำมากอะไรเงี้ยลองดูสิ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นอ่ะมีหลายอารมณ์เลยครับแต่ว่าถ้าให้ดีกว่านี้คืออยากให้มันจบวันแบบดีกว่านี้หน่อย
อ่า
วันนี้จบรอบทั้งสองรอบแบบงงๆสองอันเลยจะรู้สึกว่า
แบบงงๆนะอืม อืม
ขอให้วันสุดท้ายจบดีนะครับ
<laughs> โอเคก็
ขอให้คนรอดปลอดภัยรอดชีวิตนะฮะ
อ่าโอเค
ไว้สนุกครับผม
ครับผมครับตองเลยครับ
ครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับอ่ะ อยากพูดเรื่องอะไรพูดเลยครับ
อ๋ออยากพูดถึงเรื่อง หนังล้มคณะครับคือจริงๆตัวผมอ่ะผมชอบประเด็นในหนังนะครับที่พยายามจะแบบว่าผลักดัน
เออ
ให้คนเห็นถึงประเด็นหลายๆอย่างที่เป็นปัญหาในวงการอุตสาหกรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ อุตสาหกรรมหนังไทยครับผมแต่ทีเนี้ยตัวประเด็นมันสื่อออกมาเหมือนไม่ครบแล้วก็เหมือนมันขาด อะไรหลายๆอย่างจนตัวเรื่องมันไม่ impact กับคนดูขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ส่วนตัวที่น่ายกย่องเลยสำหรับเรื่องนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของพวกแบบ visual effect อะไรเงี้ยครับของหนังไทยที่ผมโอ้ผมว้าวมากที่เด็กนักศึกษาแบบ
อืม
เออทำได้ขนาดนี้อะไรแบบเนี้ยครับครับผม ก็ ชอบมากเรื่องนี้ครับ
มีเรื่องเดียว
ใช่สำหรับโปรแกรม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะโอเคครับมาเป็นไงบ้างชอบเรื่องไหนว่าไปเลยครับ
ครับ อยากพูดถึงเรื่องสูญหาของ ณัชนนท์ธัญศรีครับคือ
อืม
เหมือนเรื่องนี้เราก็พลาดตอนที่เขาฉายทีสิบไปแล้วก็เลยกลับมาดูเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
คือเอาถ้าพูดตรงๆก็คือไม่ได้แบบสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ impact กับตัวเรามากขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
มันไปจูนกับเราในแง่ประสบการณ์ส่วนตัวอะไรอย่างนี้มากกว่าทั้งเรื่องความสัมพันธ์กับพ่อแล้วก็เรื่องเพื่อนวัยเด็กด้วยอะไรอย่างนี้เพราะว่า
อืม
ส่วนตัวมันก็ มีประเด็นทั้งสองอันเนี้ยที่เกี่ยวข้องกันมันก็เลย รู้สึกติดตามไปกับหนังพอสมควรมีคลื่นของประเด็นเนี้ยที่ตรงกันพอสมควร
อืม อืม
แต่ว่า ไม่ก็ เหมือนก็คุยกับเพื่อนคนอื่นเหมือนกันว่ารู้สึกว่ามัน ไม่รู้ว่าคิดไปเองไหมนะแต่ก็คุยกับเพื่อนแล้วก็ตรงกันว่าเหมือนพุ่มกับตอนที่ถือกล้องถ่ายไปแล้วก็พูดไปอะไรเงี้ยมันมี เหมือนมันมีเซนส์พูดเพื่อการชี้นำประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยฮะมัน
อืม อืมอืม
เราไม่ได้คิดว่าอาจจะ ไม่ได้พูด ตามที่เขาอยากพูดขนาดนั้นหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเขาจะพูดยังไงหรือว่า
เอ๊ะเสียงมันถูก insert มาตอนท้ายปะ
มันมีทั้ง
ที่พูดอะ
ที่พากย์ทับแล้วก็ที่พูดทั้งตอนถ่ายเลยครับ
อืมอืมอืม
เราก็เลยคือไอ้ช่วงที่พากย์ทับมันก็พอฟังออกแหละว่าช่วงไหนมา voice over ทีหลัง แต่เหมือนในตอนที่เป็นพวก
อืม
คือไม่มันอาจจะไม่ใช่ถึงขั้นว่า read หนังเกินไปแต่ว่า มันอาจจะเป็นด้วยความที่อย่างนี้ก็ได้นะคือ
อืมอืม
ความสัมพันธ์มันนานอ่ะจนแบบเราต่อไม่ติดกับคนคนนั้นอย่างที่
อืม
ตัวคนทำหนังเขาพูดเองแล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่องนั้นก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อืม อืม
บทสนทนาของเขามันดูแบบ
อื
แปลกๆไปจังอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
ม
ก็รู้สึก จูนพอสมควรกับเรื่องนี้
อืมอืมอืม
ก็ถือว่าชอบ
อืม มีเรื่องอื่นอีกไหมครับหรืออยากพูดเรื่องอื่นหนีรถติด
ประมาณนี้ครับ
โอเคขอบคุณครับ อ่ะอ่ะดีครับตี้
สวัสดีครับ
ว่าไปเลย
ว่าไป ก็ต้องอะไรล่ะสุสานใต้ดิน
อืม
แหละ อาจจะติด acting นักแสดงนิดหน่อยแต่ว่ารวมๆก็ถือว่าเป็นงานที่
อืม
พยายามเล่นกับประเด็น
อืม
ในเสียงใหม่ๆได้ค่อนข้างโอเค ถ้าจะเป็นแบบเรียกว่าอะไรถ้าจะมีเล็บจากลุงบุญมีก็ถือว่าเป็นการดึงเล็บมาใช้ที่ดี
อืมอืม
แล้วก็ สายเลือดแม่น้ำโขงก็ดีนะเพียงแต่ว่า พอตัวหนังมันยาว48 นาทีเนาะแล้วมันก็ใช้วิธีการ
อืมอืม
แทบไม่สัมภาษณ์ถ่ายให้เราเห็นวิถีชีวิตไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยบางทีตัว
อืม
info อาจจะถ้าคนดูที่อยู่นอกวง
อืม อืม
NGO นอกวงสิ่งแวดล้อมได้รู้ info
อืม
อีกนิดนึงอ่ะมันอาจจะช่วยมากขึ้นแต่ว่าในแง่ของภาพของอะไร
อืม
ก็ถือว่ามีพลัง
อืม
จัดการ
โหตอนท้ายนี่แบบ
แบบ strike คนได้จริงๆอะไรเงี้ย
<laughs> ตอนท้ายนี่แม่งสตันจริงนะเออ
แล้วแบบพอ stun ตรงนั้นปุ๊บแล้วแบบจบเลยอันนั้นคือดี
เออโหดีมาก
ก็ ศูนย์หา เรารู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่า aim ของผู้กำกับตั้งไว้แค่ไหน
อืม
เหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นหนังกลุ่มเนี้ยหนังกลุ่มประเภทถือกล้องไป เผชิญหน้ากับอดีตตัวเองอะไรเงี้ย ถ้าเป็นพวกที่หนังกลุ่มนี้จากต่างประเทศที่มันมาถึงเรา มันมักจะพุชตัวเองไปอีกหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนอันนี้ก็คือ
อืม
อ๋อพอเจอปุ๊บแล้วเป็นประมาณนี้แล้วก็โอเคพอแหละ
อืม
เราเลยไม่แน่ใจว่าตัวผู้กำกับตั้งไว้แค่ไหนหรือว่ามันมีการ เรียกว่าอะไร passion จางไปหน้างานเยอะไหม
อืมอืมอืม
หรือเห็นประเด็นใหม่หน้างานอะไรเงี้ยเช่นตอนแรกจะไปถ่ายเพื่อนปรากฏว่า เริ่มอินเรื่องพ่อมากกว่าระหว่างที่ถ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างที่บอกเหมือนกับว่าถ้าเกิด เป็นเรื่องอื่นที่ตั้งไว้อย่างเงี้ยไปเจอเพื่อนมันน่าจะพุชตัวเองไปอีกซึ่งโอเคมันมีความเสี่ยงเลยมันแบบ it could be very good and very bad นะ
อืมอืมอืม
ในแง่ความสัมพันธ์ในแง่จิตใจคนทำเองด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วเรารู้สึกว่ามันดิบกว่าที่คิดไว้เยอะเลยตอนแรกเรานึกว่ามันจะ คราฟกว่านี้มั้ง
อืมอืม
แล้วเรารู้สึกว่าในบางช่วงมันดิบไปหน่อยมั้ง
อืม
ในกับธีมกับ
อืม
วิธีการที่จะเล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะมีวิธีการตัดที่แบบโอเคมันอาจจะสั้นลงกว่านี้หน่อยในเมื่อประเด็นมันไม่ได้พุชตัวเองไปขนาดนั้นแล้วอะถ้ามันสั้นลงแล้วก็เล็มไอ้ส่วนที่ดิบเกินโดยที่ไม่ได้เอฟเฟกต์
อืม อืม
ทางความรู้สึกกับคนดูอะ
อืม
มันอาจจะพอดีขึ้น
อืม
ส่วนหนังล้มคณะนี่เดี๋ยวขอไปดูเวอร์ชันเต็มแล้วกันเนาะ
อืม นี้เวอร์ชันนี้แบบไม่อะไรเลยอ่ะ
ก็พอเหลือ 13นาทีแล้วมันเหมือน
พอ
teaser ที่ดันยาวตั้ง13 นาทีอ่ะ
เออใช่คิดเหมือนกัน
ก็เลยแบบไม่เป็นไรขอไปดูขอไปให้โอกาสตัวเต็มอีกทีแล้วกัน
อืม
ภายหลังเนาะ จริงๆเสียดายห้วงยามแห่งความพ่ายแพ้ด้วย
อืม
เรารู้สึกว่าได้ซอสที่ดีแล้ว
อืม
ได้ซอสที่ดีแล้วแล้วก็มีนักแสดงที่ค่อนข้างโอเคด้วยเพียงแต่ว่าคนที่โอเคดันไม่ใช่ตัวหลักสุด
อืม
เรารู้สึกว่าตัวหลักสุดของเรื่องถ้าแบบเน้น acting อีกหน่อยมันจะพอ
อืมอืม
balance ไปกับ
อืม
คนอื่นได้เพราะว่าตัวเพื่อนกับตัวแม่ดันเล่นดีมาก
ใช่ใช่
<laughs> มันเลยกลายเป็นว่าโดนกลบนิดนึงเนาะ
เจอพี่เพียวกรบซะเออ
แล้วเรารู้สึกว่าพอตีมันเป็นเรื่องสั้นใช่ไหมแล้วเรื่องสั้นมันดันชื่อมื้อเที่ยง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย พวกซีนที่มันต้องชนกันอะ หรือซีนที่มันจะทำให้คนดูรู้สึกอะมันน่าจะทิ้งเวลาได้มากกว่านี้เพราะว่าขั้นสุดท้ายหนังมันยาวแค่20เนาะเรารู้สึกว่า ถ้ามันยาว30แล้วไปจัดการกับพวก moment ที่มัน moment นิ่งๆที่มันจะทำให้คนรู้สึกอะ
อืม
เช่นแบบ ซีนที่มาคุยกับแม่มันสามารถ design framing ได้มากกว่าแค่ช็อตนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบคนดูรู้สึกถึงตัวพระเอกด้วยรู้สึกถึงตัวแม่ด้วย
อืม อืมอืม
หรือพวกซีนที่มันตัดกลับไปแล้วแบบถ่ายให้เห็นจุดที่ฝังเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามัน
อืม
linger อีกหน่อยมันน่าจะมีพลังมากขึ้นหรือว่า
อืม อืม
ถ้าทำให้เห็นว่าตัวเพื่อนมันเป็นคนแบบ ideal ขนาดไหน
อืมอ่า
ให้เวลาเพื่อนอยู่บนจออีกนิดนึงก่อนที่มันจะไปเกิด twist ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันน่าจะเอฟเฟกต์มากกว่านี้อันนี้มันเหมือนกับว่าหยิบ ย่อเรื่องมาเล่าเป็นภาพ
อืม เห็นด้วยเห็นด้วย
มันยังขาดพลังตรงนั้น
มันขาด emotional ด้วยอืม
ทั้งนี้จริงตัวเรื่องมันโอเคแล้วมันสามารถแบบ อัปเดตเรื่องได้ด้วยนึกออกไหมเพราะว่าตัวเรื่องมันคือแบบเสกสรรนะ
อืม
<laughs> ซึ่งโอเคไปอ่านตอนนี้ก็อาจจะเชยๆแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสหายตุลาบางคนมาดูเรื่องนี้ก็อาจจะแบบจุ๊บ
อืม อืม
ไม่นู่นไม่นั่นไม่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันสามารถอัปเดตพุชประเด็นไปได้อีกเพื่อให้มันร่วมสมัยมากขึ้นด้วย
อืมอืม
แต่คือหนังมันก็ทำตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะก่อนที่มันจะ
อืม อืม
มีอะไรนู่นนั่นนี่ต่างๆก็ <coughs> อะไรอีกดี
เหลือแต่หัวใจทองคำแล้วฮะ
ไม่มีแล้ว ไม่เป็นไร ก็
กับอธิษฐาน
ดังที่เราทราบกันก็ ถ้าใครไปกดเห็นตัวอย่างเห็นโปสเตอร์ก็น่าจะรู้แล้วว่าหนังเป็นยังไง ถ้าเกิดใครบังเอิญไปเห็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขึ้นมาซีนแรกก็อ๋อโอเคได้พี่อยากทำอะไรทำแต่ว่าสิ่งที่ตลกที่สุดคือการที่ไปถ่ายอีคุกสวนลมณีนาถอ่ะ
คือเรา เออ
ซึ่งแม่งแบบแม่งเลยทำให้ทุกอย่างปลอมหมดเลย
แล้วก็ถ่ายน่าจะถ่ายที่ป้อมพระจุลด้วย
ใช่ใช่แล้ว
ซึ่งมันจริงเออเราก็คิดเหมือนอย่างนี้เหมือนกันว่ามันปลอมมากอ่ะ
ใช่เพราะมันยังติดอีพวกแบบธงช้างเผือกธงอะไรอย่างนี้อยู่เลยซึ่งแบบเดี๋ยวนะเนื้อเรื่องย้อนไปถึงไหนนะอะไรเงี้ย
เออ เออแล้วเราภาพคุกมันดูแบบโอ้โหแบบนี่ยิ่งกว่ายุคคุกชอแชงอีกนะ <laughs> คือแบบยังเป็นโคลนเดินแบบอะไรเงี้ยมันแบบ
ใช่มันเลยแบบว่า ตลกไปหมดเลยอะตลกดี ก็ตลกดี ครับ
โอเคขอบคุณครับตี้